นี่ครับ ช่องรถแห่เจ็บทีมซาวครับ มื้อนี้เดี๋ยวอัปเดตพาวเวอร์ที่เคยเฮ็ดลงไปครับ ตอนนี้เสียงดังแล้วครับ ประกอบเสียงดังแล้ว เหลือไฟ VU ครับ เดี๋ยวพาชมครับว่าเฮ็ดอิหยัง นี่ครับ หลังจากที่เราประกอบไปเทื่อก่อน ตอนนี้ก็เพิ่งว่างเฮ็ดครับ ตอนนี้มีเสียงแล้วครับ มีเสียงแล้ว เป็น 4 channel ครับ เฮ็ดเป็น 4 channel แต่ว่า volume ข้างหน้า volume ข้างหน้าเฮ็ดเป็นสองอันครับ นะครับ volume ข้างหน้าเฮ็ดเป็นสองอันครับ เพราะว่ามันมีสองอันก็เลยเฮ็ดเป็นแค่สองอัน หมุนขึ้นอันหนึ่งนี่สิดังอยู่สอง channel ครับ เพราะว่าเราต่อ volume เป็นแบบหกขานี่ครับ นี่ครับ หมุนอันนี้ขึ้นก็สิเป็นช่อง AB ครับนี่ สองช่องนี่จะดังครับ ตอนนี้เหลือไฟ VU ครับ ไฟ VU เดี๋ยวมันบ่มีขายครับ เราต้องเขียนเองครับ เดี๋ยวผมกำลังออกแบบวงจรอยู่ครับ ก็จะกัดปริ้นเฮ็ดเองครับ ประมาณนี้แหละครับ ตอนนี้เครื่องใช้ได้แล้วครับ เหลือแต่ไฟ VU นี่แหละครับ มีหยังแหน่ในเครื่อง เดี๋ยวพาเบิ่งครับ หม้อแปลงที่แรกว่าจะใส่สองลูกครับ มันใหญ่ครับ คิดว่าลูกเดียวน่าจะอิ่มอยู่ครับ เพราะว่าใส่ซีไป 10 กว่าตัวครับ ใส่ซีตัวนี้ 10 กว่าตัว หม้อแปลงใหญ่อยู่ครับ น่าจะอิ่ม หม้อแปลงตัวนี้ใช้สำหรับหม้อแปลงเก่านะครับ ใช้สำหรับรีเลย์ป้องกันลำโพงครับ ชุดนี้เป็นซอฟต์สตาร์ทครับ ยังบ่เก็บสาย ยังบ่ทันละเคลียร์อยู่ครับนี่ เทสก่อนครับ ซอฟต์สตาร์ท ซอฟต์สตาร์ทให้หม้อแปลงครับ เวลาเปิดค่อยบ่กระชากไฟครับ พัดลมก็ใส่สี่ตัวครับ พัดลมใส่สี่ตัว หน้าหลัง แพงครับ พัดลมก็หลาย ตัวละ 200 กว่าบาทครับ 200 กว่าบาท มีหยังอีก ส่วนบอร์ดไดตอนนี้ใช้ของเอกซาวด์ครับ เพราะว่าผมซื้อมาแต่นำมันบริษัทเอกซาวด์ บอร์ดละพัน พอดีมันบ่ได้ใช้หยังก็เลยบ่รู้สิใช้อิหยังก็เลยเอามาใส่เครื่องนี้เลยครับ ที่แรกว่าจะใส่บอร์ดเจ้าของ มันบ่ได้ใช้ก็เลยจับมาใส่เลย จั่งบ่ได้เฮ็ดครับ ส่วนทรานซิสเตอร์ ทรานซิสเตอร์ก็จะเป็นเบอร์ยอดฮิตแหละครับ เบอร์ 5200 กับ 1943 ที่ผมเคยไล่ลงไปครับ ส่วนไฟของหม้อแปลงมันจะหลายหลายอันจักหน่อยครับ ผมต้องได้จับกาวเฮ็ดใหม่ครับ ไฟก็ประมาณ 65 0 60 68 ครับ ใส่ไดโอดบริดจ์สองตัว เอาเฮ็ดไฟเป็นสองชุดแล้วมาขนานกันครับ บอร์ด balance ก็เป็นของเจ้าของเองครับ JK Audio System ครับ ใส่2อันมันบ่มีหม่องใส่ครับ เพราะว่าเราบ่ได้ออกแบบใส่กับแท่นนี้ ตัวแท่นนี้มันเป็นลักษณะแบบนี้ครับข้างหลัง ฟิวก็ใส่4ตัวครับ ฟิวก็จะมี4ตัว 1 2 3 4นี่ครับ ตรงใส่ speakon ก็จะเป็นนี่แหละครับ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมจะ test ให้ฟัง พัดลมข้างหลังก็2ตัวข้างหน้า2ตัวครับ อันนี้ยึดแบบนี้เลยครับ เพราะว่าแน่นอยู่ครับ เพราะว่าบ่มีที่ใส่ผมยึดใส่กับซี่ตัวนี้ครับ ส่วนข้างนี้ก็ยึดใส่กับตรงนี้ แน่นครับแน่น บ่น่าจะหลุดบ่น่าจะหยัง ใส่2ตัวครับ balance ใส่2ตัว เพราะว่าอันนึงเป็นข้างซ้ายข้างเอ้ยเป็นช่อง A ช่อง B ส่วนอีกอันนึงเป็นช่อง C ช่อง D ครับ นี่ยังอีก นี่ครับกาวจับจุ่มกันไปเลยยังบ่บัดจีใส่กันอยู่ครับ test อยู่ครับตอนนี้เสียงดังทั้ง4 channel แล้วครับ เหลือก็เหลือไฟ VU ตัวเดียวครับ ไฟ VU พอดีมันเป็นแบบนี้ครับ ตามจริงมันเป็นกล่องสำหรับ2 channel แต่ว่าผมเอามาเฮ็ดใส่4 channel สำหรับขับกลางครับ ตัวนี้จะไปใส่รถแห่ครับ นะครับ ทรานซิสเตอร์ก็ประมาณนี้แหละครับ ใส่ทั้งเบิด 1 2 3 4 5 6 8 9 10 11 12 13 14 14 คู่ต่อข้างครับ เอาก็สิแต่งใส่หน่อยก็สิมีไดโอดตรงนี้ ไดโอดตรงนี้ฮะเอากระแสกลับคืนไปภาคจ่ายไฟครับ ออกมาจากลำโพงแล้วเอาย้อนไฟลบก็เอาไฟลบกลับไป ไฟบวกเอาไฟบวกกลับไปครับ ตัวนี้ก็กัน เคสไฟให้เรียบขึ้นครับ กัน oscillate จักหน่อย <coughs> บ่ได้มีหยังเลยครับ capacitor ใส่ไป 1 2 3 4 ใส่ไป12ลูกครับ 12ลูก เดี๋ยวผมเปิดเพลงให้ฟังครับ ตอนนี้ผมเปิดในแท็บเล็ตนะครับ สายเข้าเครื่องเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับเนี่ยบ่มีสายก็เลยได้เฮ็ดจั่งซี้เอาครับ นี่ครับสายเข้าเครื่องเลยครับ แต่ตอนนี้ต่อผ่านโหลดครับ ผ่านโหลดก็คือหลอดไฟตรงนี้ครับ ถอดฟิวส์ AC ออกใส่ผ่านโหลดครับตอนนี้ ใส่หลอดไฟตรงนี้ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งครับเราสังเกตหลอดครับตอนผมเปิดสวิตช์ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดปึ๊บนี่ครับหลอดไฟจะติด เพราะว่าเครื่องจะชาร์จไฟเข้าไปในตัว capa ในวงจรให้มันครบ เพราะมันครบคงที่อย่างทุกอย่างแล้วปัจจุบันชุดรีเลย์หยังก็ไฟพอก็ทำงานครับ นี่ครับทำงานแล้วชุดรีเลย์ทำงานแล้ว ถือว่าบ่กินไฟครับ หม้อแปลง พัดลมทำงานได้ทุกตัวครับ วงจรทำงานได้ แต่ว่าหลอดไฟติดแค่นี้ครับ เปิดได้นะครับ มีเสียงนะครับ
Love for you.
นะครับ มีเสียง ลำโพง
พิเศษคนเคี้ยวแล้วกันนะคะ
ลำโพง 15 นิ้วครับ เพิ่มแหลมดอกหนึ่ง
เป็นสาวสาให้บ้านเขาก็ว่าบอดีหาเลาะบอกหันบอกความเที่ยวอีกหนึ่งเด้อค่ะ สิว่าฉันบอกว่าสาดอกคำคง บอก
เสียงก็ถือว่าโอเคเลยล่ะครับ บอร์ดเอกซาวด์เสียงโอเคเลย แล้วก็รู้สึกว่าบ่ค่อยกินกระแส สังเกตเบิ่งผมเปิดมีเสียง แล้วว่าดีเลย์หยังทำงานทุกอย่าง แต่ว่ามันบ่ตัดครับ ถ้าพาวเวอร์ที่แบบกินกระแสคักๆเวลาเราเปิดแค่นี้มันก็ตัดแล้วครับ ดีเลย์ก็บ่ทำงานแล้วไฟไปเลี้ยงดีเลย์ก็บ่ได้ แสดงว่าหม้อแปลงตัวนี้ให้กระแสได้ดีครับ ให้กระแสได้ดี แล้วก็ไฟที่มาอยู่กับซีนี่มันถือว่าโอเคครับ วงจรเอาไปกินมันก็ยังเหลือๆมันอยู่ครับ นะครับหลอดไฟติด ติดครับ ติดหน่อยๆแต่ว่ามีเสียงครับ ตอนนี้เปิด channel เดียวครับ เปิดแห้งไปเลยครับ ตอนนี้มัน2-3 ทุ่มแล้ว balance กับ balance เจ้าของเองครับ แต่ประมาณนี้ครับ แท่นเดี๋ยวต่อไปผมจะเฮ็ดคลิปสอนวัดทรานซิสเตอร์ สอนการใช้วัดพวก R พวกหยังอยู่ครับ ว่าจะเฮ็ดคลิปเฮ็ดสอนประกอบแอมป์อยู่ครับ สำหรับคนที่ยังบ่เป็นครับ อันใดพอเฮ็ดได้เดี๋ยวสิเฮ็ดให้ทุนหลังๆขึ้นมาเบิ่งครับ เพื่อพัฒนาต่อยอดเป็นคัดดีคัดที่ดีหยังก็แล้วแต่ AB นี่ง่ายที่สุดแล้วครับ แล้วก็ต้นทุนหน่อยครับ เข้าใจง่ายที่สุดคือคัด AB ครับ
บ่เป็นเจ้าที่เช็คอินได้บ่หรือว่าต้องขออนุญาตเอาพื้นที่มาโชว์สเต็ปเต้นอาหารให้เพิ่นเบิ่งฟรีซื่อๆดอก บ่แม่นเจ้าที่น่าเช็คอินได้บ่หรือว่าต้องขออนุญาตเอาพื้นที่มาโชว์สเต็ปเต้นอาหารให้เพิ่นเบิ่งฟรีซื่อๆดอก
ไฟบ่ลงโค้งนะครับ ผมบ่ได้ใส่รองเท้าเลยครับ <laughs> ไฟก็บ่ลงโค้งครับ จับได้ครับ นี่ครับ โอเคอยู่ครับหม้อแปลงหน่วยละ2,500ครับซื้อมานี่ ลงทุนก็ประมาณหมื่นหมื่นนี่แหละครับแค่นี้ หมื่นต้นๆก็เหลือไฟ VU ครับนี่เดินสายมาเบิดแล้ว อันนี้ไฟสายอัน C channel มี4ข้อ5ข้อในนี่ก็จะไม่เป็นไฟ VU นี่ ก็เหลือแต่วงจรไฟ VU ครับกำลังจะออกแบบ ส่วนตัวนี้ก็เป็นไฟดีเลย์ทำงานบ่ทำงาน ต่อไว้เรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่ามันต่อบ่ได้แล้วครับอยู่หั่น เพราะว่าเราปิดไปเบิดแล้วคันต่อต้องเอาออกครับ อาจจะบ่งามปานใดครับ เพราะว่าเฮ็ดใช้เอง ถ้าเฮ็ดขายจะงามอยู่ อันนี้เฮ็ดใช้เองก็เลยบ่ได้ซีเรียสครับ ปิดฝาไปแล้วก็บ่เห็น อันนี้ยังทำงานบ่เต็มที่เลยครับ เพราะว่าเราต่อผ่านหลอดไฟครับต่อผ่านหลอดไฟป้องกันเวลาเราเฮ็ดช็อตจะได้บ่พังครับ ถ้าเราเปิดเต็มปุ๊บนี่พัดลมจะดังแรงกว่านี้ครับ ถ้าบ่ใส่หลอดไฟ พัดลมก็จะแรงกว่านี้ แล้วก็เสียงก็จะอิ่มกว่านี้ครับ เปิดแรงๆก็บ่มีปัญหาหยังอันนี้ครับ เปิดแรงขึ้นอีกก็ดีเลย์อาจจะตัดครับ เพราะว่าไฟไปเลี้ยงดีเลย์บ่พอครับ ก็จะเหลือ test load ครับนี่ test load นี่ครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผม test ลงตัวเบิดแล้วผมก็สิ test load ครับ test load แล้วก็วัดกราฟวัดหยังเบิ่งว่ามัน peak อยู่ใช้จักวัตต์จักวัตต์ ปกติผมเฮ็ดก็ได้อยู่ประมาณ800วัตต์ที่8โอห์มครับ ถ้าเฮ็ดประมาณ12คู่หม้อแปลงแต่ว่าหม้อแปลงตอนใช้ไฟ100กว่าๆครับ ตัวนี้มันได้ประมาณ100เดียวครับ อาจจะบ่ถึงหรอกครับ อาจจะประมาณ700วัตต์600วัตต์ประมาณนี้แหละต่อ channel ครับ ที่8โอห์มประมาณนี้ครับเฮ็ดแอมป์ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับบ่ได้ซีเรียสครับเพราะว่างานก็บ่ได้ออกแล้วเราก็เฮ็ดไว้เรื่อยๆเฮ็ดไว้สำรองนำรถแห่ก็สิค่อยๆถ่ายซุมพวก switching ออกครับก็สิเอาของเจ้าของขึ้นไปใช้ครับค่อยๆเฮ็ดไป ว่างจั่งเฮ็ดบ่ว่างก็พอก่อนครับ เดี๋ยวผมสิลองย้ายมาอีก channel หนึ่งย้ายมาฝั่งทางนี้ครับชึบอันนี้ก็ย้ายชึบต่อลองแบบบานๆครับ ฟิวส์ก็ต้องย้ายครับ เพราะว่าพอฟิวส์ไอ้มีเดียวตอนนี้ <laughs> บ่ทันได้ซื้อมาใส่อยู่ ฟิวส์เก่ามันมีแต่5แอมป์3แอมป์ใส่อันนี้แล้วจะเปิดลองเบิ่งครับ AB จะเป็นช่องนี้
คอยบ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาจอนกะว่าเมาสิเมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่องเด้อครับ
ฟังเสียงครับ
แค่ออกมาช้อนเกือบได้นอนร้านเราออกมาจีบเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลยอดผู้สาวเสื้อขาวก็ยิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยก็ไว้โตทันตั้งใจมาสิมากันดอกเราเพียงเพียงเพียง
ก็ถือว่าเสียงโอเคนะครับ ผมว่าหนาดีอยู่ครับ อันนี้ต่อบ่ได้ผ่านหยังเลยครับ ต่อจากแท็บเล็ตเขาเลยครับ นี่ครับ ต่อจากแท็บเล็ตแล้วก็เข้าเลย แท็บเล็ตก็เข้าเครื่องขยายเลยบ่ได้ปรับบ่ได้หยังเลยครับก็เปิดใน YouTube นี่แหละครับ ไฟล์อะไรก็เปิด ประมาณนี้ครับ โอเคอยู่ครับ เดี๋ยวเราต้องเอาไป test load test หยังอีกว่าไฟมันจะตกบ่ครับเราต้องเบิ่งว่าไฟชุดจ่ายไฟใหญ่นี่มันตกบ่เวลาเรา test load ใส่กันหลายๆทั้ง4 channel เพราะว่ามีการกินกระแสหลายถ้ามันตกเสียงมันก็จะบ่เต็มที่ปานใดเราก็ต้องมาคิดเบิ่งว่าหม้อแปลงจะพอบ่แต่ผมคิดว่าพอครับเพราะว่าใส่ซีไปหลายพอสมควร 4 channel น่าจะพอครับกลางซื่อครับ หวังผลอยู่ที่ channel ละ 3 ดอกครับ ดอกไอ้ 12 BM 300ครับ300 วัตต์ 300 วัตต์ channel หนึ่ง3ดอกก็สิตกประมาณ 900 วัตต์ 900 วัตต์ที่ประมาณ 2.66 โอห์มก็น่าจะได้ครับ น่าจะเกินเหลือๆครับ น่าจะเหลือดอก น่าจะโอเคครับพอดี เพราะว่าเราต้องเฮ็ด power ให้มันเหลือๆดอกครับ ถ้ามันต่ำกว่าดอกนี่มันจะเผาดอกเราได้ครับ ถ้า power เหลือดอกมันก็สิให้เสียงที่อิ่มครับ
ออกมานอนเกือบได้นอนร้านเราออกมาจีบ
ครับก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมเหลือเฮ็ดไฟ VU ครับ เดี๋ยวสั่งอะไรมาอยู่ เพราะว่าเขียนวงจรอยู่มันบ่มีขายครับ มันเป็นไฟจักหลอด 1 2 3 4ไฟประมาณ9หลอดเราต้องเขียนเอาครับ เพราะว่าบ่มีขายผมว่าสิซื้อมาใส่เอานะจั่งบ่ได้เฮ็ด แต่มันบ่มีขาย9หลอด ผมเลยสิเขียนเอาครับเป็น4 channel เขียนแล้วก็ใส่แล้วก็จบแล้วครับแท่นนี้ใส่แต่ไฟ VU ก็จบแล้วก็สามารถเอาไปใช้งานได้แล้วครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปสอนลงนำครับ เกี่ยวกับว่าการวัดทรานซิสเตอร์ การวัด R วัดหยัง การวัดบอร์ดได้วัดไฟหยังสิเฮ็ดจั่งใดเวลาคนเข้ามาเบิ่งอยากประกอบจั่งสิเฮ็ดเป็นครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปลงอยู่ครับบัดทีนี้เพราะว่าปิดเทอมแล้วสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไว้ส่ำนี้ครับ ฝากติดตามนำครับเพราะว่าบ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ